もそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
สตรอเบอรี่ชอทเค้กสาวน้อยบิตี้เบอรี่เธอสวมหมวกเบอรี่ใบตอและผลไม้หันษาคือสุดลับอันแสนพิเศษตัวอาจจะเล็ก แต่งานนั้นยิ่งใหญ่เธอคือเพื่อนซีลองโทรหาเธอสิ เธอคือสาวน้อยเบอรี่ กับงานที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจตัวเล็กแต่งานไหนก็ไม่ยากเกินสตรอเบอรี่ชอทเค้ก ตอนปลาที่อยู่นอกน้ำ เฮ้ย เราน่าจะทำมันพรุ่งนี้พร้อมกับคนอื่นนะ
ใช่ ช่างสงบสุข เงียบสงบและอ้าว ไม่นะ
อะ โอเรนจ์เกิดอะไรขึ้น
มีบางอย่างถูกเท้าฉันนะปลาไหลสัตว์ประหลาดแห่งทะเลนะ
อาจเป็นพืชใต้น้ำก็ได้นะ
โอ้ดูสิ
นั่นอะไร
เจ้าปลาตัวน้อย
เขาค่อนข้างน่ารัก
ค่อนข้างเหรอ เขาน่ะน่ารักที่สุดจ้ำม่ำแก้มน่าหยิกที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยอ๋อ เฮ้ยเจ้าตัวน้อย เฮ้ยที่รัก ว่าไง ไม่ต้องกลัวนะ มาที่นี่คนเดียวเหรอ เธอเล็กเกินกว่าจะออกมาเพียงลำพังนะอ๋อ น่าสงสารจัง
โอ้ เขาคงไม่เป็นอะไรหรอก และ เธอทำอะไรนะ
ฉันจะพาเขากลับบ้าน
แต่
ต้องมีใครสักคนคอยดูแลเขานะ ปลาน้อยที่น่าสงสารบนโลกที่กว้างใหญ่ มาเถอะ
โอเรนจ์เดี๋ยวเรา
มาเถอะเจ้าตัว อะไร เชื่อใจฉันเถอะ ใช่ ฉันไม่ทำร้ายเธอหรอก
โอเรนจ์ฟังฉันก่อนได้ไหม
ฉันฟังอยู่ ฉันฟังอยู่ <laughs> แต่เขากำลังจะหนีไปแล้ว <laughs> เฮ้ยนั่นมันจั๊กจี้นะ
ฉันแค่อยากอธิบายให้เธอเข้าใจ ตอนนี้เขาอาจดูตัวเล็กและน่ารัก แต่ต่อไปเขาจะเติบโต จากนั้นเธอก็จะดูแลเขาได้ยากขึ้น
เธออาจจะ <laughs> พูดถูกก็ได้สตรอเบอรี่ แต่เธอพูดอยู่เสมอว่าถึงแม้ตัวเราจะเล็ก แต่พวกเราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ <laughs> ได้ <laughs> ฉันว่าใครสักคนต้องคอยดูแลเขา <laughs> เขา เฮ้ยเขาหายไปไหนน่ะ ดูสิ เห็นไหม เขาอยากจะกลับบ้านไปพร้อมกับฉันนะ ฉันจะตั้งชื่อเธอว่า บุช
บุช
เขาดูเหมือนพุ่มไม้น่ะ
เขาดูเหมือนตัวปัญหาที่หน้าตาน่ารัก แล้วแต่เธอก็แล้วกัน ออเรนจ์
อ้าไม่เอาน่าสตรอเบอรี่ เธอไม่เชื่อใจฉันเหรอ
แน่นอน แต่
ฉันจะพิสูจน์ให้เธอเห็น ฉันจะดูแลปลาตัวนี้ให้ดีกว่า ปลาตัวอื่นที่เคยดูแลมาก่อนให้ได้เลย ฉันจะคอยให้อาหาร อ่านนิทานก่อนนอนให้เธอฟัง โอ้ฉันอดใจรอที่จะอ่านนิทานที่ฉันโปรดปรานให้เธอฟังไม่ไหวแล้ว และฉันจะหาบ้านสวยๆที่ปลอดภัยและอบอุ่น โอ้แล้วก็เจ๋งด้วยอดใจรอก่อนนะ และเธอจะต้องหลงรักมัน
อืม